สวัสดีเด้อครับมิตรแกนแฟนที่ฮักครับผมมื้อนี้พามาส้มมาซิมยำครับผมโอ้ยเป็นร้านยำที่ได้ชื่อว่าจัดจ้านในย่านนี้ครับผม เพิ่นมีวัตถุดิบหลากหลายนานาชนิดให้เลือกเลยครับสดๆใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับเบิ่งโลดครับละลานตาครับมีเทิงกุ้งเทิงหมึกเทิงหอยเทิงปลาเนาะครับบักหอยนี่มันจังนานาชนิดเลยครับหลากหลายสายพันธุ์หอยครับผมนี่อีกกระปูครับผมปูม้าสดๆนะครับเนาะร้านนี้เพิ่นชื่อว่าร้านถนัดยำครับผมขายอยู่ตลาดแลงวังน้อยเมืองใหม่นะครับเนาะนี่เป็นเมนูและราคาครับ
กุ้งดองซีอิ๊ว
มีกุ้งดองซีอิ๊วพร้อมเด้พุ่นน่ะเป็นตาแซ่บขนาดเลยครับที่เด็ดที่ขาดเพิ่นนี่ครับน้ำยำครับผมเข้มข้นสุดๆเลยครับจัดจ้านเลยครับโอ้โหบักอย่างจังเลยครับนี่
เดี๋ยวผมเอารวมกันเลยครับ เอาหอยนางรม เอากุ้งสด เอาไข่ปลาหมึก
นางรมกุ้งสดไข่หมึก
ครับผม แซลมอนด้วยครับ
ใส่ปลาร้าไหมพี่
ใส่ครับ เอาจัดๆเลยครับ
ยำไปเลยหรือแยกน้ำยำครับ
ยำไปเลยครับ
ใส่ถุงนะครับผม
ครับผม
หลังจากแจ้งเพิ่นไปเนาะครับว่าสิเอาวัตถุดิบอิหยังแหน่เขาเจ้าก็สิมาปรุงน้ำยำครับผมบ่าวบอยสั่งเผ็ดๆส้มๆแหน่ครับเขาเจ้าก็ใส่บักพริกสดเพิ่มใส่บักนาวสดเพิ่มใส่ปลาแดกนำใส่น้ำเชื่อมพร้อมครับ แล้วก็มาทยอยใส่วัตถุดิบที่เราสั่งครับผม มีไข่หมึกเนาะมื้อนี้สั่งไข่หมึกสั่งกุ้งสดครับผม นี่แล้วก็สิมี หอยนางรมครับหอยนางรมสดนี่ยวกยกยกน้ำมันออกจักหน่อยครับ โอ้ยจังหวะนี้อย่างหอมเลยครับอันนี้เป็นปลาแซลมอนสดๆครับผมตอนงามๆชิ้นพอดีคำครับผม ใส่หอมแขกแต่งเติมสีสันเราก็ยวกโคเล่โคเล่โคเล่เข้ากันครับผม หว่านบักม่วงส้มสะลงไปครับผมบักม่วงส้มบ่แม่นบักม่วงกับบักส้มเด้ครับใส่ข้าวโพดครับบักม่วงส้มคือบักม่วงเปรี้ยวครับเป็นอันเสร็จครับผมมาทั้งกะละมังเลย <laughs> มามันสิกินคากะละมังบ่แม่นเด้ครับเพิ่นใส่ตลับใส่ถ้วยใส่กล่องนะครับ นี่ล่ะพร้อมออกนอกพื้นที่รับประทานกลางทุ่งนาครับผมฟังเสียงกบเสียงเขียดเสียงปลาบ้อนเสียงนกฮ้องครับผมเป็นวงโอเปร่าประสานเสียงสู่ฟังพร้อมพู้นแหล้ว
อืม
หือจังหวะนี้ครับสุดยอดแล้ว
หอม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  นี่ยังนี่ไข่หมึกวะ
แม่นแม่น
<laughs> กินหอมดีขนาดไหม กินแบบย่างหอมเลย กบเขียงเขียด
โอเค
อื้อหือ แล้วมันก็เปลี่ยนจากบ่อยลง นี่อย่างนี้เนี่ย อืม มันข้าวโพด ไข่หมึก โอ้เครื่องมันแน่นเพราะมันจักบ่ลงกูด่ะ กูด่ะ อัดแน่นเลยครับแซลมอน หอยนางรม นำมันเข้าไป อื้อหือ บ่ได้อะ สดๆครับ กุ้งฉ่ำๆ แซ่บครับ เด็ดๆกินเนี่ย พอไม่ขึ้นหนาที่นี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ